ช่วยช้างหนูด้วยค่ะ
พื้นที่เนี่ยกว้างมากเลยครับเพราะฉะนั้นตรงนี้น่าจะมีช้างไม่ต่ำกว่า 20 ตัว
ใช่ผมว่า
ครับ
เราก็ประเมินสถานการณ์ว่าแต่ละหลุมเนี่ยมีความกว้างความลึกความใหญ่แค่ไหน เราจะทำแบบไหนบางหลุมถ้ามันพอกบได้เราก็จะทำการกบครับ
เดินลงไปดูบ่อน้ำพี่เจอบ่อน้ำข้างบน
ช้างเริ่มเข้ามาในหมู่บ้านในชุมชนมากขึ้น
ประมาณ 30 กว่าตัวได้อยู่ค่ะ แต่ถ้ามีชุดแรกที่มันมานะมีไม่ถึง 30 ประมาณ 15 12เงี้ย
ละแวกเนี้ยมันเป็นเส้นทางที่ช้างจะต้องสัญจรเดินทาง
ณขณะนี้
ใช่ไหม
เราใช้เส้นตรงนี้อยู่
แล้วเราพบหลุมเท่าไหร่
11 หลุม
11 หลุมนะครับแล้วหลุมแต่ละหลุมนะ
จะมีมากกว่านั้นแต่เราไม่ได้เราแค่ตรวจที่ช่วงของเราจะ11 หลุม
11 หลุมแล้วก็แต่ละหลุมนี่ทั้งลึกทั้งชัน
ทำไร่มาเสร็จได้ยินเสียงเหมือนไม้ไผ่มันแตก ก็เลยลงมาดูก็เจออยู่ในหลุมอะแต่ว่ามันคืออะไรไม่รู้อะเห็นต้นไม้มันขยับอยู่สงสัยมันเราก็คิดว่าน่าจะเป็นช้างอะค่ะ ก็เลยพอดีมีรถคันหนึ่งมาก็เลยเรียกพี่เขามาดูใช่ช้างหรือเปล่าเขาบอกใช่ใช่ใช่ก็เลยรีบไปบอกพี่ศักดิ์อะค่ะ ก็ตกใจอะค่ะ สงสารนะคะ
แล้วประมาณเย็นๆนั่นแหละพอดีน้องสาวเขาได้ยินเสียงมาร้อง แล้วไปดู
ร้องดัง
ร้องดังมากแบบดังแบบน่ากลัวแบบตัดอ้อยกล้วยให้มันกินผมมันกินครับ มันก็ดีใจนะเอาน้ำเอาเป้ใส่น้ำเลยฉีดใส่ตัวมันไหมเจ้าหน้าที่ก็มาแจ้งเจ้าหน้าที่ไปพวกครูเขามาดู
คือแจ้งไปว่าตอนเนี้ยได้ยินช้างประมาณแม่ลูกทางแจ้งไปทางผมก็ได้ประสานไปกับทางหัวหน้าอุทยาน
พอดีตอนเช้าเขามากันเอามาโคขุด
ครับ
ขึ้น
ขึ้น
แต่ผมก็ไม่รู้ว่าสาเหตุที่มันตกเพราะอะไร
คงจะหิวอะค่ะ แล้วก็เหมือนแบบมันห่วงลูกอะค่ะ
หรือลูกตกไปก่อนหรือว่าแม่ตกหรือว่าอาจจะตกพร้อมกันนะครับเอาในเหมืองก่อนว่าพื้นที่ในเหมืองเนี่ยมันมีหลุมสักกี่หลุม ใช่ครับแล้วเราก็จะสำรวจให้หมดทุกหลุม
ซึ่งตอนนี้ฝั่งเหมืองเราเจอไปสามบ่อเลยอ่ะเจอไปสามบ่อแล้ว
ถ้าผมจะให้ปิดเนี่ยซองรุมหนักสุดแต่อย่างอื่นที่อื่นเราพอช่วยได้อย่างเงี้ยเราพอช่วยได้นะถ้าเนี่ยซองรุมนี่แหละผม
เวลาเราดึงรู้สึก ชาวบ้านเรียกคล้ายๆเป็นตาน้ำนะครับเป็นตาน้ำน้ำเนี่ยเขาบอกว่ามันจะไม่แห้งน้ำก็จะอยู่ประมาณเนี้ย อาจจะไม่มากแต่ก็ไม่ถึงกับแห้งอยู่ได้เกือบตลอดปี ครับ ถามว่าป้องกันเลยครับผมเอาจริงๆผมยังมองไม่เห็นเลยว่าเราจะป้องกันยังไงเพราะว่าหนึ่ง พื้นที่เรามันอยู่ห่างไกลแล้วก็พื้นที่มันแบบ มันกว้างนะครับมันดูแลไม่ทั่วถึงแล้วเราก็ไม่รู้ว่า ตรงไหนบ้างมีหลุมอะไรแบบไหนลักษณะแบบไหนแล้วช้างมันก็กระจายตัวกันไปเยอะครับ
ก็เลยกันนี้หลวงปู่ก็ คุยว่าจะให้ไปกบหลุมในบริเวณที่ช้างของปัจจุบันอยู่เนี่ย
ครับ
แต่ตอนนี้ตรงจุดเนี้ย มันลึกมากเลย
ครับ
เราคงเข้ามากบไม่ได้เครื่องจักรคงเข้าไม่ได้เพราะตรงนี้มันห่างจากถนนมากเลยนะเดินมาไม่เห็นถนนเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับก็หวังว่าเขาคงรู้ตัวแล้วคงเขาหน้าคงไม่เดินผ่านมาอีกนะ
ก็คงคิดว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่า ลักษณะผมก็กลัวบางทีแบบกลัวมันซ้ำรอยหมายถึงว่า บ่อมันยังมีพอมีนงมีน้ำให้ช้างกินหรือว่าให้สัตว์ตัวอื่นกินกลัวมันจะพลาดมาเล่นแล้ว